เบื่อแล้วตกชะโด อยู่โอ้ ยเหี้ยกุ้งเปียก
อยู่ ไอ้เจ้าลูก
ใจ ก็มีไซส์
โอ้ย เอามาดิเดี๋ยวก็ดูโอ
อุ้ย
้ ย บิ๊กไซส์ เดี๋ยวพ่อเลยเปล่า
เปียกเปียกเปียกโอ้ย
อุ้ยไม่ได้ ไอ้เหี้ยโอ้ยบิ๊กไซส์เลย้
โอ ย จัดน้องไอสัตว์กูจะย้ายหมายอยู่แล้ว ครับสูตรเด็ดตกกุ้งนะครับ นี่เป็นหัวเชื้อ เดี๋ยวมันจับ ยังไงก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับตกแบบนางลอย เบื่อแล้วตกชะโด เย้ย อยู่ โอ้ยเหี้ยกุ้งเปียก นี่ครับสูตรเด็ดนะครับสูตรเด็ดตกกุ้งนะครับ นี่เป็นหัวเชื้อ ซึ่งนี่โปอึ่งเป็นคน เอาสูตรนี้มาก็คือ ไฮเกรด นี่ผมตกแบบนางลอยนะครับ
โอ้โหแม่งมาแล้วเหี้ยเลยน้ำโอ้ยสูงเลยทีนี้รัก
ผมจะใช้ ตะกั่วนะครับ คลุกกับไฮเกรดนะครับ
โอ้โห
เพราะว่าตะกั่วมันก็ เปรียบได้ก็เหมือนตะกร้อนี่แหละ
เออ
เนี่ยลูดไปกับสายก็ได้ ไส้เดือนนี่ไส้เดือนอันเดิมนะเนี่ย นี่เรียบร้อย
เราถามแล้วว่ะ นี่ใหม่นี้ก็ได้4 ตัวก็ไม่น้อยนะเนี่ย
เยอะเยอะ
นะ
เยอะ ก็เมื่อวานตะไก่ถาม ลุงคนนั้น ว่าได้กี่ตัวบอกได้5 ตัวตะไก่ตาลุกวาวเลย คันโค้งแล้วคันโค้งแล้ว กดหัวคันลงกดปลายคันลงกอสายนิดนึง พอตึงแล้วค่อยๆยกค่อยๆยกค่อยๆเดี๋ยวจะเจอตัวมัน ไม่อยู่เอ้ยอยู่ค่อยๆยกค่อยๆยก ยกเลยแวบไม่อยู่เนี่ย
เฮียอยู่ ไอ้เหี้ยหลุด เฮ็ดแม่ ไอ้เหี้ยดูว่าไม่อยู่
เอ้ย
แม่งแดกเสร็จมันลอยขึ้นมามั้ง
เออ
ไอ้เหี้ยพอยกเข้ามาเสร็จปุ๊บแม่งปึ๊กปึ๊กเสร็จปุ๊บก็อยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยเอาอ่ะ
เฮ้ยมีน้ำหนัก
ครับกุ้งจับแล้วนะครับ
เฮ้ยมันเดินออกขวาแล้วมันเดินออกขวา
มีน้ำหนักด้วย ไอ้
รู้
เอ้ยหลุด
เฮ้ยมันเดินออกขวาไปแล้วน่ะ
เออรู้ใช่ใช่
เนี่ยพี่หย่อนตรงนี้ไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ยมันเดินพาเดินออกขวาอยู่นะยังอยู่เลยน่ะ
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่นี่ยังเล่นอยู่เลย ยังเล่นอยู่
ที่อะไรเนี่ย
กระสูบ
ที่ไหน เฮ้ยยังอยู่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 
เดี๋ยว เออยังอยู่ยังอยู่เฮ้ยกล้องเปิดอยู่ป่ะ
ไหนเดี๋ยวเปิด แดงกับพี่แล้ว อยู่
ตัวเล็กเนี่ย
ไปจากผมนี่แหละมั้ง
เฮ้ยแต่ไอตัวที่พี่โดนนี่ใหญ่นะ
ไม่ใช่ไปจากผมเนี่ย
เออรู้แล้วไม่หมายถึง
ยังอยู่
ไอตัวที่พี่โดนตรงนั้นอ่ะเนี่ยโดนแล้วจับแล้ว ส่งสายครับ
แม่งเดินออกขวาไปเลยดู
มีน้ำหนัก
อยู่ใหญ่ด้วยด้วยน่ะ
เรียบร้อยเอ้ยเรียบร้อย
ใหญ่อะ
ใหญ่ ก็มีไซส์
โอ้ย ออกเข้ามาดิเดี๋ยวก็หยุดเนี่ย ไอตัวนี้ไม่จับผมเมื่อกี้แน่เลย
เพลินครับเพลินเพลิน
เออจับผมเนี้ยจับผมเนี้ย
นะ
ไอ้เหี้ยจริงจริงป่ะ ของจริงของแท้ของแท้นะ
กลับสัก2 ทุ่มแล้วเนี่ย
ไอ้ของแท้ ไอ้ของแท้
กุ้งมันจะดุกกระดิกกระดุกกระดิก
เมื่อกี้มันดึง
นี่แบบของพี่นี่คันนี้ กระดุกกระดิกแล้ว หมายครับเป็น หน้าโรงงานข้าวนะครับ
ข้าวหรือปุ๋ย
ข้าวดิกลิ่นข้าว
เออ
เอาแล้วเอาแล้วโอ้โหเดินเร็วด้วยอยู่แล้วมึง อยู่แล้วอยู่แล้วยกดิ หมุนนี่ เอ้ย
ใหญ่ด้วย
เรียบร้อยสัตว์
เด็กหวานๆแบบเนี้ยโอ
อุ้ย
้ ย big size big size นะจ๊ะ
ไอ้เอาจนได้ครับผ
เดี๋ยวจุ่มไปปากเมียแล้วเว้ย
มเอ้ย
เป็นปากเมื่อไหร่วะโอ้ย big size
ของแท้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ จะทำตำหนิไว้ก่อน
ตรงนี้
กุ้งของผมนะ
ตัดหางออก
กุ้งของผมนะ
ตัดไอ้แหลมๆเนี่ย
ตัดปีเหรอ เนี่ยเหรอ
ตัดแหลมๆมา
เอออ่ะกุ้งของผมอันนี้ไม่มีไอ้นี่นะ <laughs> เนี่ยนะ เอ้ยเจ้าชุมว่ะ
แม่งชมจริงเนี่ยยกเอายกเอาเลย
เตรียมใหม่แล้วใหม่แล้วใหม่แล้ว
ไอ้เหี้ยไม่มืดไม่กลับนะวันเนี้ย
เหี้ยไส้เดือนบอดขี่แป๊บเดียวเองด้วยเนี่ย โทรแป๊บเดียวไก่จ๋าไก่จ๋าไม่มีเครื่องมึงไปเอาเครื่องหลังเข้ามาใส่มา
บอกไก่จ๋าไอ้เหี้ยเจอหมายเด็ดของแท้กระดุกกระดิกอย่างเงี้ยของแท้
แล้วผมก็กระดุกกระดิกเลย
กดแล้วกดแล้วกดแล้ว
โอ้ใจเย็นเนี่ย
ส่ง คาปาก
อยู่
มีน้ำหนัก
อยู่
อุ้ย
อยู่
ไอ้เหี้ยกุ้งตัวเปียกเดียวไอ้สัตว์
อยู่ปะ
อยู่อุ้ยไม่เปียก
อุ้ย เปียกป้อเลยเหรอ
เปียกเปียกเปียกเอ้ย
อุ้ยไม่ได้ โอ้ยซื้อตลาดโล200เนี่ย เอาแล้ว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  โดนกระโทกโดนกระแทก
ของแท้ ดุกดิกเงี้ยของแท้ครับ คันนี้ครับ
โดนแน่โดนแน่ เฮ้ยโอ้โหเริ่มแรงว่ะเริ่มแรงว่ะ
อยู่อีกแล้วพี่น้อง ดีด
อยู
อยู่
ไหนวะโอ้ย
อุ้ย
ไอ้เหี้ยโอ้ยมีไซส์มีไซส์
โอ้ย ตาแดงๆจ้าพี่น้องไอสัตว์กูจะย้ายหมายอยู่แล้ว
ผมกำลังบอกว่าเดี๋ยวอยู่จะเป็นเล่นเสานู้นกัน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนี่กันอย่าเพิ่ง หัวน้ำลง
นี่ครับสูตรเด็ดนะครับสูตรเด็ดตกกุ้งนะครับ นี่เป็นหัวเชื้อ ซึ่งนี่โปรอึ่งเป็นคนเอาสูตรนี้มาก็คือ ไฮเกรด นี่ผมตกแบบนางลอยนะครับ
โอ้โหไม่มาแล้วไอ้เหี้ยเลยครับกูไม่ถูกเลยทีนี้รัก
ผมจะใช้ ตะกั่วนะครับ คลุกกับไฮเกรดนะครับ
โอ้โห
เพราะว่าตะกั่วมันก็ เปรียบได้ก็เหมือนตะกร้อนี่แหละ
เออ
เนี่ยลูดไปกับสายก็ได้ ไส้เดือนนี่ไส้เดือนอันเดิมนะเนี่ย นี่เรียบร้อย
รับ3แล้วว่ะ นี่ใหม่นี้ก็ได้4ตัวก็ไม่น้อยนะเนี่ย เดี๋ยวน้ำหนักเดี๋ยวน้ำหนัก โอ้ยพี่ พี่ ไอ้เจ้ยกใหญ่
ปันอยู่แล้วใหญ่ๆด้วย
โอ้ยใหญ่ด้วยโอ้ยหลุด โอ้ย
ยังอยู่ยังอยู่
เชี่ย
น่าจะหนีบอยู่
มีตัวรัดใจด้วย เบรกลากลั่นเลยเนาะ
เออ
ผมบอกแล้วว่าใส่อยู่ เชี่ยเอ้ย เสียดาย ช่วงจะเอาอีกไหม
เอามันมีตัวมาเอา
เชี่ย น่ากระแทกหน่อยนึงมาเมื่อกี้ เดี๋ยวต้องกระแทกเมื่อกี้นิดหน่อย ยกมาแม่งไม่ปึ๊ก
ใช่แต่ยกอะถ้าน้ำหนักมันได้มันอยู่อะให้วัดปึ๊กหนึ่ง
อืม
สงสัยให้ยกเลยครับ ไม่มี
โอ้ยที่3ขีดต้องมีอ่ะ ดึงแรงมากเลย
อันเนี้ยใช่ คันเนี้ยใช่ เหี้ยกล้องเปิดมั้ยเนี่ย
หรือจะเดินซ้ายด้วย
อืม
ไปเดินขวา ล่าง
เย้ย เหี้ยแต่ดึงไม่แรง
ก่อนเมื่อกี้ก่อนที่ กุ้งจะเล่นก็ ปลาอย่างเงี้ยก่อนแหละ เพลินดีป่ะเนี่ยตกกุ้งถ้าเกิดว่ามันมีหมายแบบอย่างเงี้ยนะ
ก็ถึงบอกไงเฮียเอ้ย
เฮ้ยเอาแล้วพี่รักกุ้ง
ใช่เลย อิสัตว์เอ้ยโลกแดก
เฮียกุ้งเลยใหญ่ด้วย
มา3 โลได้ตัวเมื่อกี้
เออบอกกินเน็ตบุ๊กอะ เบอร์เล็ก
Guinness Book
World Record เนี่ยกุ้งแม่น้ำ3 โล
Lobster แม่งเล็กไปเลย
นี่ของแท้
ของกูมาแล้วจ้า เอาเลยมึงตามสะดวก ส่งยาวๆครับ กึกโอ้ยเฮีย
วัดอยู่นะวัดโดนนะเมื่อกี้ วัดโดนด้วย อุ้ย
กึกเลยซาด
เขียนไม่คมปะวะ
คันนี้มีสิทธิ์
เนี่ยครับผมเนี่ย เฮียดูดีดดูเลย
เอาละเว้ยเอาละเว้ย เออกระดุกกระดิกเงี้ยใช่ ยกเลย โอ้ยใช่ โอ้ย มึงว่าโหดเกิน เบ็ดอยู่ไหมนะ
ไม่น่าจะอยู่ไม่น่าโดนตัวหรอก น่าจะยังไม่จับไอ้น่าจะแค่จับยังไม่